ใครถ้าไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับคุณจะไม่รู้เลยว่านะครับของที่อยู่ในมือคุณนะฮะที่หลุดออกมาตอนนี้คือเหรียญหายากครับใครมีแบบนี้นะฮะอย่าคิดว่าเฮ้ยเป็นของอะไรก็ไม่รู้ของปลอมของไม่มีราคานี่เป็นของที่มีราคาแต่คุณไม่รู้เท่านั้นเองนะครับ สวัสดีครับผมปุณพัฒน์ศิระเรวณีเจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญนี้นะครับ
ร้อนเงินของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดโทร ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปด เฟซบุ๊กร้านปาหนันจิวเวลรี่
ที่ผ่านมานะครับร้านปาหนันก็ได้ประกาศรับซื้อเหรียญแปลกๆเหรียญหายากของสะสมหายากมาหลายอย่างแล้วนะครับแต่สิ่งนี้นะครับนะฮะหลายคนอาจจะต้องอึ้งกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นนะครับผมก็ไม่ได้มีการประกาศรับซื้อมาก่อนนะครับและก็นะครับปรากฏว่าเหรียญนี้นะครับก็มีการนะฮะหลุดออกไปใช้ค่อนข้างเยอะหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยคืออะไรมาได้ยังไงมีราคาหรือเปล่านะครับแล้วผมก็รับซื้อมานะครับรวบรวมค่อยๆรวบรวมซื้อมานะครับจนวันนี้นะครับนะผมต้องมาประกาศรับซื้อเลยทีเดียวนะเพราะเหรียญรุ่นนี้นะครับคือเหรียญตัวเปล่านะครับที่มีการหลุดออกไปใช้นะครับพูดง่ายๆก็คือนะเหรียญนะที่ยังไม่ได้มีการปั๊มเลยนะฮะและเหรียญนี้มีการหลุดออกมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับนานยังไงเพราะว่าก่อนหน้านั้นเหรียญตัวเปล่านั้นแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับนะและปัจจุบันแม่เหล็กจะดูดติดนั่นหมายความว่านะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมมีทั้งแม่เหล็กดูดติดและมีทั้งแม่เหล็กดูดไม่ติดและมีการนะฮะนำออกไปใช้จริงๆด้วยครับก่อนหน้านั้นทำไมถึงไม่ประกาศรับซื้อก็เพราะว่านะครับนะคนจะหาว่าเฮ้ยมันจะหลุดออกไปได้ยังไงครับวันนี้ผมก็เลยมีตัวอย่างนะครับแบบถุงนะฮะแบบถุงที่ให้แลกออกมาในช่วงแรกๆเลยนะครับซึ่งมีเหรียญตัวเปล่าติดออกไปแบบนั้นจริงๆใครถ้าไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับคุณจะไม่รู้เลยว่านะครับของที่อยู่ในมือคุณนะฮะที่หลุดออกมาตอนนี้คือเหรียญหายากครับซึ่งนะครับชนิดราคาที่ผมให้คุณดูตอนนี้นะครับเป็นชนิดราคานะครับอยู่ที่หนึ่งบาทแต่ความจริงแล้วนะครับผมมีทั้งชนิดราคาห้าบาทสิบบาทด้วยนะฮะวันนี้ให้ดูชนิดราคาหนึ่งบาทก่อนสำหรับชนิดราคาหนึ่งบาทนะขนาดเท่าหนึ่งบาทนี้นะฮะราคารับซื้อปัจจุบันนะฮะสภาพสวยๆก็จะซื้อกันอยู่ที่ประมาณ ห้าหกร้อย นะครับแต่ว่าสภาพที่นะครับนะไม่สวยไม่สวยก็ราคาจะอยู่ที่ราวๆประมาณ สองถึงสามร้อย นั่นเองครับก็นะฮะต้องดูนะครับตามสภาพแล้วกันนะครับนะใครมีแบบนี้นะอย่าคิดว่าเฮ้ยเป็นของอะไรก็ไม่รู้ของปลอมของไม่มีราคานี่เป็นของที่มีราคาแต่ คุณไม่รู้เท่านั้นเองนะครับเอาเป็นว่าใครมีแบบนี้นะฮะส่งรูปมาให้ร้านปาหนันดูได้ต้องบอกก่อนอย่าคิดทำมาเพราะอะไรนะเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้เหรียญตัวเปล่านั้นจะไม่มีขอบเฟืองนะฮะจะไม่มีขอบเฟืองเลยนะครับนะอย่างบางคนคิดว่านะครับจะไปขัดเฟืองออกแล้วเอามาขายนะครับคุณลองดูนะฮะลองดูบนหน้าเหรียญนะฮะหน้าเหรียญเนี่ยนะฮะจะนอกจากจะไม่มีรอยปั๊มแล้วนะฮะขอบก็นะฮะจะมีขอบเล็กนิดเดียวนะฮะโผล่ขึ้นมาอ่าตรงขอบเหรียญนะฮะเพราะฉะนั้นโอกาสการปลอมนั้นนะฮะไม่คุ้มครับนะฮะถ้าขูดออกมาน้ำหนักก็หายด้วยนะครับเอาเป็นว่านะครับนะสุจริตใจนะครับหาของที่ร้านประกาศนะฮะรับซื้อศึกษาข้อมูลให้ดีดีกว่าส่งรูปมาให้เราประเมินราคาแบบนี้ดีกว่าครับนะฮะสบายใจดีนะฮะใครมีแบบนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับทาง Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับมีแอดมินคอยดูแลอยู่นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดใครทันทางไลน์นะครับก็ติดต่อเข้ามาทางไลน์ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ของเราคือ แอทปาหนันแปดแปดแปด อย่าลืมเครื่องหมาย at sign ด้วยนะครับ แอทปาหนันแปดแปดแปด ถ้าไม่เข้าใจยังไงสงสัยยังไงนะครับสามารถโทรสอบถามได้นะครับทาง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ร้านปาหนันของเรานะครับเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ